ยามมื้อแลงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้อุ๋มอิ๋มพามาเข้าครัวนะคะ โอ้ย <laughs> ลิ้นก็สิพันกัน ฝนบางหันฝนมืดมาฟ้าวอีลุกคุกขุน ไปสับหน่อไม้มาจ้า หาแนวกินแลงเนาะ สิแกงใส่เห็ดนางฟ้า แล้วก็ใส่บวบนะคะ นี่มีบักพริกลูกโดดนำเนาะ แล้วก็มีชะอม มีใบชะพลูเนาะ แม่เพิ่นบ่กินชะอมก็สิใส่ใบชะพลูหรือว่าใบผักอีเลิศบ้านเฮานี่ล่ะจ้าให้แม่เนาะ ก็สิมีข้าวเบือเด้จ้านึ่งข้าวสุกแล้วแต่ว่าอุ๋มอิ๋มก็บ่ลืมที่จะเอาข้าวเบือไว้เนาะไว้ถ้าตำใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ยานางเฮาก็สิคั่นนะคะข้าวเฮาก็นึ่งสุกแล้วข้าวเฮาก็ปลูกกินเองนะคะ ทุกคนบ้านเฮาเนาะ ของกินอุดมสมบูรณ์จ้ะก็สิตำส้มตำกับแกงหน่อไม้ล่ะจ้ะมื้อแลงเนาะแกงสุกแล้วก็จะตักไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า แล้วก็จะพากันกินกับครอบครัวพอดีพ่อใหญ่ตูมเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่งเทื่อจะมาฮอดบ้านก็ทุ่มครึ่งก็พอดีกินนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวมิมขอตัวแกงหน่อไม้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ